สวัสดีครับเอฟซีทั้งช่องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องเฮาไปตามหวยคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ พี่น้องถามหามาเยอะ เยอะพอสมควรครับ แอดมินบ่ได้ไปถ่ายทำคุณแม่มา 3 งวด 3 งวดถึง 4 งวดครับพี่น้องครับ เพราะว่าแอดมินยาก แอดมินบ่มีเวลาว่างครับ แอดมินคาเฝ้าคุณแม่ ตอนนี้กะเริ่มต้นได้ดีครับพี่น้องครับ เริ่มต้นดีๆ แอดมินสิไปแต่เช้าๆ ครับพี่น้องครับ ภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ก่อนสิออกจากบ้านแอดมิน ภาพบรรยากาศ เพราะว่าเป็นหยังจะไปแต่เช้าๆ คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ เพิ่นขายลอตเตอรี่ ถ้าสิสวยมา คนมาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นหลายครับ มันสิยุ่งยาก แอดมินก็เลยสิพาพี่น้องเฮาไปขอสูตรเด็ดจากคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ ระยะทางการเดินทางกะทางดีๆ ครับพี่น้องครับ บ่ลำบากครับ บ่ลำบาก ไปกะบ่ลำบาก พอดีพอดีครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเด้อครับเด้อ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรอง อย่าไปเชื่ออิหยังให้มากมาย อย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายครับพี่น้องครับ สูตรทุกสูตรทุกคณาจารย์มีดีกันทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง บ่ว่าแต่ช่องใดๆ ก็ตามแต่ บ่ว่าแต่ช่องคณาจารย์ ช่องยูทูบ ช่องดังๆ หรือช่องเลี้ยวต่างๆ ที่เพิ่นให้หวยมา ทุกสูตรทุกคณาจารย์มีดีกันทุกคนครับ วันนี้ช่องของแอดมินก็คือกันครับ ให้พี่น้องเฮาไปพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อ ไม่มีใครรู้จริงหรอกครับพี่น้องครับ แต่หวยแอดมินไม่มีมโนเป็นเด็ดขาดครับ ถูกก็บอกว่าถูก ผิดก็บอกว่าผิด สวยล่ะครับพี่น้องครับ เฮามาเดินทางไปหาคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ ว่าคุณแม่สิให้เลขเด็ดตัวใดงวดนี้ สิจับคู่ให้ตัวใดงวดนี้ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ แอดมินเดินทางมาฮอดมาถึงตลาดแล้วครับ คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่มาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้ว แอดมินสิไปขอสูตรเด็ดสูตรเด่น ฝากพี่ตอนน้องครับ นี่ครับ คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่มานะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มาแต่เช้าๆ คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ แอดมินเพจเงินเทวดาพารวยครับ ฝากพี่ตอนน้อง 3-4 งวดครับพี่น้องครับบ่ได้มาถามคุณแม่ ขายดีบ่คุณแม่
ดี
เบิ่งที่ละครับ ลอตเตอรี่เพิ่นขายดีดีพี่น้อง
ยังสิขายบ่ดีขายดีที่ข่อย
ขายดีคักๆฝากพี่ตอนน้องถ้าเหลือก็ถือประจำประจำคนนี้ยังดวงดีแท้วันนี้ก็มาถามสูตร เด็ดกับคุณแม่อีกคุณแม่ วันนี้ลูกมาถามสูตรเด็ดตัวใดเนี่ย
6 กับ 2
งวดนี้บ่
เออ
6 และ 2จับคู่คุณแม่ จับคู่ให้ลูกแน่เอาจาก4คู่แน่เอา4คู่เอา4คู่เอาเน้นๆเลย
เอา 2992นี่ล่ะนี่2992
ฮะ 2992
คู่เดียวสองคู่ไปเลย
ฟันเน้นๆ2คู่แค่นั้นบ่แม่
เท่านั้นแล้วเนาะ
6เดเอาหยังใส่เอา6เอาหยังใส่
6นี่ บ่มัก6ไว้ข่อย
บ่มาโคก
ข่อยมัก2
แต่ว่างวดนี้มัก 2
เมื่อหันมัก4มันเลยบ่ได้
9229
92 29
เม็ดเดียวนี่หมอคุณแม่
แค่ เออเอาแค่นี้ล่ะ
โอ้ยพี่น้องครับ ฟังเอาเด้อพี่น้องครับพิจารณาเอาครับ งวดนี้คุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ ฟันแข็งๆครับพี่น้องครับเดี๋ยวแอดมินสิเขียนลงกระดาษ ให้พี่น้องไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อเบิ่งวิเคราะห์ไต่ตองไม่มีใครรู้จริงครับพี่น้องครับให้พี่น้องพึ่งเสมอว่าไม่มีใครรู้จริงแต่ว่าสูตรคำนวณของคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่แม่นอีหลีได้ครับพี่น้องครับแม่นจริงๆ เดี๋ยวแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้ฟังอีกเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ
6 กับ 2ยังกินยาเนาะ อะไร
ครับพี่น้องครับคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่งวดนี้คุณแม่ฟันเด่นครับ
ยังเกิดแต่ยังนึกว่าตับ ตำมะเขือนี่เด้อ
นี่ครับคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ฟัน2และ6ฟัน2และ6ครับพี่น้องครับคุณแม่ชอบ
อะไร บ่ได้หาข้าวปุ้นแล้วขายเด็ก
มากๆงวดนี้พี่น้องครับคุณแม่ชอบมากๆ
ซื้อเด็กนี่ล่ะ
นี่ครับพี่น้องครับ 2992 2992 ครับ เม็ดเดียวแข็งๆครับพี่น้องครับ เม็ดเดียวแข็งๆ เม็ดเดียวแข็งๆให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาได้ครับเด้อ บนและล่างครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับ วิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อ พิจารณาเอาครับ ให้พี่น้องพิจารณา แอดมินมาตามให้ FC ทั้งช่อง ที่ FC ทั้งช่องเรียกร้องมา คุณแม่ คุณแม่งวดก่อนนี่คุณแม่เข้าบ่
งวดมันหันมันเข้าเลขเป๋า
ลูกบ่ได้ถามงวดก่อนนี่ งวดก่อนนี่เข้าบ่คุณแม่
เข้าแล้วเนาะ
เอาบ่
เออ เข้าอยู่ มันหันมา มันมาหลักร้อยเที่ยก่อนนี่
บ่
เออ มันออกจากหลักร้อย มันมาเข้าอีดอกบัดนี้
ลูกบ่ได้มาถามแล้ว ข้าแต่ไปเบิ่งยายอยู่โรงพยาบาล FC ทั้งช่องก็ถามให้ไปตามให้แหน่เด้อ ตามแหน่เด้อ เพิ่นว่า
บ่
ลูกก็บ่ได้ตามให้แล้ว
เอ้า แล้วเป็นหยังแม่ใหญ่
โอ้ ยายลาวป่วยปอดติดเชื้อ ก็เลย อันนี้ก็เลยไปนอนโรงพยาบาลตั้งว่าเดือนกว่าๆ เกือบ 2 เดือน แล้วหัวก็ออกมา งวดบางหันนี่ก็เข้าว่าติคุณแม่
เข้าแล้วเนาะ
บ่
ได้ 1 กับ 4
โอ้ย จังซั่นติล่ะ
ก็ออก 44
มันก็ออก 44 นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้า แต่ว่าคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ให้มีแต่เน้นๆครับ เน้นๆครับพี่น้องครับ แต่ว่าเลขรูดเลขวิ่ง FC ทั้งช่อง FC เก่าๆ จะรู้ดีว่าแม่นประจำว่างครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งวิเคราะห์ไตร่ตรอง เอาคุณแม่ถือแน่ คุณแม่ถือแน่ หันหน้ามา นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งพิจารณาวิเคราะห์ไตร่ตรองเอาเด้อครับเด้อ หวยเพจเงินเทวดาพารวยครับ ช่องน้อยๆ แต่ 100% ตามสโลแกน มาตามต่อกับหวยคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ให้พี่น้องเฮาพิจารณาในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยคุณแม่สมหวังลอตเตอรี่ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 วิเคราะห์ไตร่ตรองพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นแล้วก็ใส่ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเอาครับ แดดคักพี่น้องครับ แดดคัก คุณแม่กำลังจัดเตรียมของอยู่ ให้พี่น้องพิจารณาเด้อครับเด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเอาครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัย ครอบครัวอบอุ่น นึกสิ่งใดสมดังปรารถนา นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนา ร่ำๆรวยๆ เงินไหลกอง ทองไหลมา คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ